ไอ้วัยรุ่นคนนี้มันคิดบ้าอะไรก็ไม่รู้ออกไปเล่นน้ำทะเลตอนพายุมา ทีนี้พอพายุมามันเข้าไปแอบอยู่ในถ้ำแล้วพี่ชายมันเนี่ยก็นั่งเรือมาช่วย ปรากฏว่าแทนที่มันจะตุยเย่พี่ชายที่นั่งเรือมาค่ะ เรือดันคว่ำแล้วตุยเย่ไปต่อหน้าต่อตานางแทนกลายเป็นว่าในเหตุการณ์ครั้งนั้นพี่ชายมันเสียชีวิตแล้วมันก็รอดแล้วสองคนด้วยนะไม่ใช่แค่พี่ชายเขาแต่มีเพื่อนบ้านเขาอีกคนนึงหลังจากนั้น 15 ปีผ่านไปค่ะทุกคนผู้ชายคนนี้ก็กลับมาเยี่ยมบ้านตัวเองอีกครั้งหนึ่งกลับมาเยี่ยมพ่อแม่บนเกาะซึ่งการกลับมาครั้งนี้มันทำให้เขาได้เจอเข้ากับชะนีนางหนึ่งเว้ยแล้วชะนีนางนี้ก็ได้บอกเขาว่าเมื่อ 15 ปีก่อนที่เกิดพายุถล่มมันดันมีเด็กผู้หญิงอีกคนที่ตุยเย่ไปเหมือนกัน แต่น่าแปลกคือการตุยเย่ของเด็กผู้หญิงคนนี้ไม่มีใครพูดถึงเลย ไม่มีตำรวจคนไหนที่จะจัดการกับคดีของเด็กผู้หญิงคนนี้ทำให้นางต้องการจะหาคำตอบเขาว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทีนี้บนเกาะค่ะ มันก็มีการจัดงานรำลึกการจากไปครบรอบ 15 ปีของพี่ชายเขา แล้วทีนี้ค่ะ ภายในงานก็มียายชะนีนางเนี่ยได้มาขอคุยกับเมียของเขาเพราะว่าเพื่อนของเขาเป็นเพื่อนสนิทของเด็กที่ตุยเย่ไป ทีนี้เรื่องพีคคือภาพตัดมาตอนเช้า อยู่ๆยายชะนีนางนั้นก็ดันกลายเป็นศพลอยอยู่ในทะเลล่องลอยก็เล็บก็เหมือนมีการโดนทำร้าย ฉันบอกเลยนะว่าผู้ต้องสงสัยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้มีเยอะมาก แต่แรงจูงใจมันคืออะไร ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ Limited Series เรื่องใหม่จาก Netflix เหยื่อพายุมืดมีพากย์ไทย นาทีแรกนึกว่าเป็นซีรีส์ Survival เอาตัวรอดแต่ไม่ใช่เว้ยมันเป็นซีรีส์สืบสวนสอบสวนนะทุกคน เอาแบบว่าใครดูเรื่องนี้แล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันนะ